สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sarah-Me เพราะเรามีสาระค่ะ เรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สองสามีภรรยาตระกูลซัสเซ็กซ์เนี่ยก็ยังไม่หายไปจากหน้าข่าวนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่า เมแกนเนี่ยเพิ่งให้สัมภาษณ์กับ Harper Bazaar แบบสดๆร้อนๆเลย เราก็เลยจะมาอัปเดตเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แฮร์รี่ไปเยือนแคนาดา หรือเหตุการณ์ที่ว่ากันว่าเมแกนเนี่ยไป crash งานแฟชั่นของ Balenciaga ที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เรียกว่า 2 เรื่อง 2 รสคำถามเดียวกันก็คือตกลงเรื่องจริงมันคืออะไรนะคะ เรามาเริ่มจากแฮร์รี่ก่อนเลยก็คือเรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยแค่1วันหลังจากดราม่างานวันเกิดของคริสเจนเนอร์นะคะ ก็คือแฮร์รี่เนี่ยไปเยือนแคนาดาแล้วก็ไปเยี่ยมทหารผ่านศึก ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นการเยือนอย่างไม่เป็นทางการ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าแคนาดาก็ออกมา confirm นะคะว่ามันเป็นการเยือนอย่างไม่เป็นทางการ แต่ ปัญหาก็คือพระองค์พูดประโยคนึงซึ่งมันไปสะดุดหูคนตั้งมากมายก็คือพระองค์ไปพูดว่า ได้แจ้งทาง Buckingham Palace แล้วก็คือประมาณว่าทีมงานของพระองค์เนี่ยได้ติดต่อแล้วก็แจ้งไปกับ Buckingham Palace แล้ว ความจริงแล้วแฮร์รี่ไม่ต้องแจ้งก็ได้นะคะ เพราะว่ามัน เป็นการเยือนอย่างไม่เป็นทางการ แต่ก็เป็นไปได้ว่ามันเป็นการแสดงมารยาท เพราะเราก็เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนกับแฮร์รี่เนี่ยต้องการที่จะคืนดีกับทางวังนะคะ ก็เหมือนกับแบบฉันแสดงมารยาทนะ บอกให้รู้ว่าฉัน จะมาเยือนแคนาดานะคะ แล้วก็แบบทำตัว nice อะไรประมาณนั้น แต่ปัญหามันคือแหล่งข่าวจากทางวังแจ้งว่า ไม่จริงค่ะ คือออกมาประมาณว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ ทางบัคกิงแฮมเนี่ยเขาก็จะมีวิธีของเขาในการแจกข่าวก็คือเขาไม่แถลงข่าวโดยตรง แต่เขาก็จะมีสายข่าวของเขา แล้วเขาจะแจกข่าวแบบเนียนๆแบบนี้ เพราะว่าการออกมาแถลงบ่อยๆนี่มันก็คือประมาณว่ามันไม่ขลังอะไรอย่างนั้น หลังการพูดอย่างนี้มันก็เลยเป็นภาพที่มันขัดแย้งว่าแฮร์รี่บอกว่าแจ้งแล้ว แต่ทางบักกิงแฮมบอกไม่ได้แจ้ง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าแฮร์รี่นะคะไม่พูดอะไรเลยเนี่ย จะมีปัญหาที่น้อยกว่า เพราะอย่างแรกก็คือพอพระองค์พูดประโยคนี้ปุ๊บมันเรียกว่าเปิดประตูดราม่าทันทีเลย เพราะคนก็จะถามปัญหาแรกก็คือว่าอ๋อพระองค์นี่ยังทำตัวเหมือนกับเป็น working royals อยู่ทั้งที่พระองค์ไม่ใช่ พระองค์ยังมีอภิสิทธิ์อยู่อย่างนั้นเหรอว่าแค่พระองค์พูดปากเปล่าก็เหมือนกับว่ามันเป็นการแจ้งทางการอย่างนั้นเหรอ ปัญหาที่2ที่ตามมาก็คือ ถ้ายังจำได้ว่าตอนที่เมื่อตอนปี 2024 นะคะ ที่ทั้งสองคนเนี่ยไปเยือนไนจีเรีย ซึ่งบอกว่าเป็นการเยือนอย่างไม่เป็นทางการ แต่ว่าการต้อนรับเนี่ยเรียกว่าระดับรอยัลนะคะ ซึ่งครั้งนั้นมันก็ทำให้ทางบักกิงแฮมเนี่ยมีการมองบนว่าเอ้ย เธอไม่ได้อยู่ในราชวงศ์แล้วนะ แต่ทำไมเธอถึงทำตัวเหมือนกับเธอยังทำงานให้ราชวงศ์อยู่ แต่หลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้มันจะทำให้เขามีความยากลำบากในการที่จะไปเยือนประเทศที่อยู่ในเครือจักรภพอังกฤษมากขึ้น เพราะมันมีดราม่าปุ๊บครั้งต่อไปเนี่ยประเทศในเครือจักรภพอังกฤษก็อาจจะต้องถึงกับว่ายกหูโทรศัพท์มาถามกับ Buckingham Palace ว่าโอเคไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราจะข้ามมาเรื่องของเมแกนนะคะ ก็คือการที่เธอไปงานแฟชั่นโชว์ของ Balenciaga ที่ฝรั่งเศส มันเป็นดราม่าเพราะว่าไม่มีรายชื่อของเธออยู่ใน รายชื่อของแขก ไม่มีการแจ้งล่วงหน้า แล้วก็เรียกว่าเจ้าหน้าที่ที่นั่นงงว่าเธอมาได้ยังไง พอหลังจากดราม่าปุ๊บเขาก็ไปสัมภาษณ์ กับดีไซเนอร์หลังจากที่มีภาพแบบ kiss kiss แบบเคอะเขินอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ไปถามเพียร์พาโลที่เป็นดีไซเนอร์ว่าตกลงมันคือยังไงเพียร์พาโลให้คำตอบซึ่งประหลาดมาก ตอบว่าอ๋อ เมแกนเขาบอกว่าเธออยากมา ในขณะที่ล่าสุด ซึ่งเรามาอัปเดตก็คือว่าเพราะเมแกนให้สัมภาษณ์ คำพูดนี่ match กัน เธอบอกว่าอย่างนี้ค่ะเธอบอกว่าอ๋อฉันดีใจแทนเขามากเลยฉันก็เลยติดต่อเข้าไปแล้วก็บอกว่า อยากให้ฉันมา support ไหมฉันมาได้นะ คือถ้าวางหมากคำพูดขนาดนี้ใครจะไปบอกได้ว่าอย่ามาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคำพูดของสองคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือน คำตอบแบบนักการเมืองคือเขาถามว่าใช่หรือไม่ใช่เชิญหรือไม่ได้เชิญแต่คำตอบของเขาก็คือบอกก็เขาอยากมาอันนั้นก็บอกก็ฉันอยากมามันก็เลยเหมือนกับแบบเป็นนักการเมืองคำพูดแบบนักการเมืองประมาณว่า คุณไปตีความกันเอาเองนะว่าคุณอยากได้เวอร์ชันไหน อะไรอย่างนั้นนะคะ สองเหตุการณ์นี้มันก็เลยสะท้อนความเป็นตัวตนของ คู่นี้นะคะอย่างแฮร์รี่เนี่ย ก็คือแจ้งแล้วทางวังบอกไม่ได้แจ้งส่วนเมแกนเนี่ยเขาถามว่าตกลงทางแบรนด์เชิญหรือเปล่าคำตอบคือก็ฉันอยากมาพร้อมทั้งเพียร์พอโลก็บอกก็เธออยากมา มันก็เลยเป็นคู่ที่ต้องเรียกว่าเป็นตัวท็อป ในการเล่าเรื่องในแบบฉบับของตัวเองนะคะทั้งๆที่ทั้งโลกเนี่ยเขาถามคำถามเดียวแหละว่าเรื่องจริงมันคืออะไร ส่วนคนที่ request เรื่องของเจ้าหญิงแคทเธอรีนเนี่ยกำลังทำอยู่นะคะเดี๋ยวจะมีตามมาในเร็วๆนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ